안녕하세요 สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกันแล้วก็ชวนทุกคนมาเมาท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ K-pop นะครับสำหรับในคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึงความสวยความเซ็กซี่ของ minnie มินใจนะครับในวันนี้ minnie ได้มีการลงรูปใหม่ใน IG นะครับเป็นรูปที่สวยเซ็กซี่มากๆเลยตอกย้ำความนูดได้ดีมากๆเลยนะครับ ชุดนี้เนี่ย minnie ก็ได้ใส่ขึ้นแสดงโชว์ทั้งใน stage รายการ รวมไปถึงในรายการออนไลน์เองก็เช่นเดียวกันนะครับ เป็นชุดอีกหนึ่งชุดของเพลงนูดที่บอกเลยว่าเซ็กซี่ขยี้ใจแฟนๆ มากๆเลยเนเวอร์แลนด์เห็นแล้วเนี่ยจะต้องมีใจสั่นกันบ้างนะครับ minnie เนี่ยก็ได้ลงรูปใน IG นี้ไว้เป็นเซตเลยนะครับทุกคนมีด้วยกันทั้งหมดอยู่ 9 รูปใน 1 เซตนี้ ซึ่งหลังจากที่ลงรูปนี้ไปเนี่ยแฟนๆ ก็แห่เข้ามากดไลค์แล้วก็คอมเมนต์กันเพียบเลยนะครับ นอกจากนั้นเนี่ยก็มีทั้งเซเลบริตี้ชาวไทยเข้ามาคอมเมนต์แซว minnie กันด้วยหนึ่งในนั้นก็มีต้าเหนิงแล้วก็พราวโอลิฟนะครับที่เข้ามาคอมเมนต์กัน บอกเลยว่าลุคนี้ของ minnie นั้นแซ่บมากๆ และ minnie ของเรานั้นเนี่ยก็หุ่นดีมากๆเลยนะครับ โชว์หุ่นที่สวยเปรียวแบบนี้ออกมาแล้วเนี่ยแฟนๆบอกเลยว่าเห็นแล้วเนี่ยอยากออกกำลังกายมากๆ อยากหุ่นดีสุขภาพดีแบบ minnie นะครับ นับวันเนี่ย minnie ของ (G)I-DLE หรือว่า minnie ของเนเ e อร์แลนด์หรือว่า minnie ของเรานั้นเนี่ยยิ่งโตขึ้นยิ่งสวยขึ้นและที่สำคัญนั้นเนี่ยยิ่งเซ็กซี่มากขึ้นเรื่อยๆเลยนะครับลุคนี้เนี่ยดูเหมือนจะถูกใจแม่เกาเขาด้วยบอกเลยว่าแม่เกาเนี่ยเข้ามาคอมเมนต์ถึง minnie กันอย่างมากมายเลย หลายๆคนเลยที่บอกว่า minnie นั้นเนี่ยสวยขึ้นมากๆ บางคนก็บอกว่าลุคนี้ของ minnie เห็นแล้วใจละลายกันเลย แถมยังมีคนที่บอกว่า minnie นั้นไม่ได้ดูโป๊เลยกับการแต่งตัวในลุคนี้ แต่เธอนั้นเนี่ยดูเซ็กซี่ในแบบฉบับของนูดจาก (G)I-DLE บอกเลยนะครับว่าเสื้อผ้าแบบนี้ลุคนี้แล้วก็สีผมของ minnie เนี่ยเข้ากันมากๆ ส่งกันมากๆ เป็นอีกหนึ่งชุดเลยที่เราเนี่ยชอบมากๆเลยที่สาวๆนั้นใส่โปรโมทนะครับตอกย้ำให้ netizen เกาหลีหลายๆคนที่แอนตี้หรือว่าที่ไม่ชอบ (G)I-DLE นะครับรวมไปถึงที่ออกมาต่อว่าในชุดของ (G)I-DLE ตั้งแต่เพลง Tomboy เนี่ยทำให้รู้ไปเลยว่าครั้งนี้พวกเรานั้นกลับมาแบบเซ็กซี่กว่าเดิมในเมื่อรอบที่แล้วเนี่ยมาคอมเมนต์ว่าฉันใช่ไหมครั้งนี้ฉันทำแบบนี้ให้ทุกคนเห็นไปเลย นี่แหละคือตัวตนไม่ได้มีอะไรมากมายไปกว่านั้น ไม่ได้เป็นการแต่งตัวโป๊นะครับแต่ว่าเป็นการแต่งตัวโชว์รูปร่างของตัวเอง ที่ภูมิใจแล้วก็ proud to present ให้ทุกคนเห็นว่าฉันคือคนที่หุ่นดีคนหนึ่งและฉันคือคนที่ออกกำลังกายอย่างสุขภาพดี เหมือนกับที่แม่เกาได้มาคอมเมนต์ไว้เลยนะครับว่านี่แหละคือการเซ็กซี่ในแบบฉบับของนูตจาก (G)I-DLE นะครับ หากใครที่ชื่นชอบลุคนี้ของ minnie เนี่ยก็มาคอมเมนต์บอกกันได้เลยนะครับ บอกเลยว่าทุกคนเนี่ยเห็นแล้วจะต้องใจละลายกันแน่นอน ใครมีความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปแล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ สวัสดีครับ 안녕.